สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ jQuery Mobile ครับวิดีโอสอน jQuery Mobile สำหรับวิดีโอชุดนี้เจอกันเรื่องของการใส่ธีมให้ Pop up นะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยนะครับ การใส่ธีมอ่ะก็สร้างแท็ก A มาปกตินะครับ เท่ากับ ไปที่ลิงก์ที่เป็นธีมนะครับ ธีม A นะครับ ธีมนี้นะ pop up นะครับ แล้วก็ the data จะเป็น pop up นะครับกำหนดให้เป็น pop up ด้วยนะครับ แล้วก็สร้างปลายทางก็คือลิงก์นะครับ div id เท่ากับธีมนะครับ ก็คือ id ตัวนี้นะครับ แล้วก็กำหนด data scroll เท่ากับ pop up แล้วก็ใส่ธีมนะครับ ใช้คำสั่ง data ขีด theme นะครับ เป็นธีม A แล้วกัน แล้วก็ใส่ข้อความไป เอช สอง ธีม pop up นะครับ แบบนี้ refresh กันหน่อยรอสักครู่ อ่า โอเค pop up theme ฟึบ กดคลิก อ่า ก็จะเป็นเนี่ย นี่ครับ สีดำๆแบบนี้นะครับ ธีมสีดำแบบนี้นะครับ ต่อไป มีมีหลายธีม ธีม B มาดูธีม B สิ เป็นสีอะไรเอ่ย ธีม B อ่า เป็นสีเทาๆอย่างนี้นะครับ ทีม C อ่า ก็จะเป็นสีขาวๆนะครับ ไม่เทามาก ต่อไปทีม D ทีม D อ่าก็เป็นสีขาวนะครับ ไป ธีม E ธีม E ก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ก็จะเป็นธีม E แบบนี้ อ่า ก็จะมีลักษณะแค่นี้ครับ ธีมที่มันมีให้ เราสามารถไปโหลดเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไป คราวนี้เรามาดูอย่างนี้กัน ซึ่งว่ารูปเนี่ยมันจะมี shadow ไหมฮะ shadow นะครับ shadow ไอ้ตรงรูปเนี่ยครับ คราวนี้เราจะลบทิ้งได้ยังไงนะครับ เราจะลบทิ้งได้ยังไง ผมจะพาสร้างอีกอันหนึ่งขึ้นมาแล้วกันนะครับ อ่ะ บี อาร์ ซะหน่อย ทางลิงก์มา href เท่ากับ ไอ ดี transparent ละกันตัวนี้นะครับ no shadow no shadow ละกันนะครับ no shadow ก็คือมันมันไม่มี shadow ในรูปภาพนะครับ อ่ะ data rail เท่ากับ pop up นะครับ data rail เท่ากับ pop up ก็คือเป็นการกำหนดให้เป็นลักษณะของ pop up เวลาเรากดไปแล้วนะครับ ต่อไปเอารูปมาใส่ div id เท่ากับตัวนี้ transparent นะครับ แล้วก็กำหนด data row เท่ากับ pop อ้าว pop up นะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งนี้ data shadow นะครับ เท่ากับ false เพียงแค่นี้มันก็จะไม่มีเงาแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็เอารูปภาพมา img src เป็น photo แล้วก็ใส่ width สี่ร้อย นะครับ i สี่ร้อย มันจะได้ไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ มันจะได้ไม่ใหญ่มาก โอเคละอ่ะลองดูนะครับ อ่ะลองดู ว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น อ่า คลิก no shadow อ่า ไม่ใช่ละ ฟืบ อ่า อุ้ย อืม ไม่สวยแฮะ เนี่ยมันก็จะไม่มี shadow เห็นไหมครับ เนี่ยก็จะไม่มี shadow ไม่มีเงาแล้ว อืม ใส่สไตล์สักหน่อย style width สี่ร้อย พิกเซล height สี่ร้อย พิกเซล โอเค เริ่มใหม่ มันไม่ยอมอลดขนาดรูปภาพให้ คลิก อ่า ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ก็คือมันไม่มีเงานั่นเอง ถ้ารูปแรกเนี่ยฟ้า จะมีเงาข้างๆรูปเห็นไหมครับ อ่า อย่างนี้คือการไม่ต้องใส่เงาก็ได้นะครับ โอเค ปรับอีกหน่อยหนึ่งสิ ตรงนี้ก็จะเป็น data corner เท่ากับ false แล้วกัน ไม่เอาขอบมน ไม่เอาขอบมนครับ อ่ะ ลองดูสิ ไม่เอาขอบมนนะ เมื่อกี้มันมนอยู่ คลิก อ่า ไม่มนละ ต่อไปจัดไว้ตรงกลางซะหน่อย ก็เป็นเราจัดที่แท็ก A นะครับ data position ขีด to เท่ากับ window ตรงกลางหน้าจอนะครับ เราใช้หน้าจอ Windows เป็นหลักในการวัดนะครับ อ่ะ ลองดูซิ แล้วก็ใส่ชื่ออ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ก็จะไม่มีเงาอะไรเลยนะครับ ต่างจากรูปแรก รูปแรกก็จะมีเงานะครับ เงาข้างๆ ตัว Shadow ของกล่องนะครับ โอเค อันนี้คือการใส่ธีมนะครับ ใส่ธีมให้ให้ pop up นะครับ สร้างไม่เอา Shadow อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีวิธีการใช้แบบนี้แหละ ซึ่งโดยที่เราไม่ต้องเขียน ซี เอส เอส เขียน Ajax อะไรเงี้ยให้วุ่นวายนะครับ สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ